ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมของเล่นหมุนๆอย่างรูบิกถึงกลายมาเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันกันทั่วโลกได้ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ฮังการี ได้มีศาสตราจารย์คนหนึ่งชื่อออเนอร์รูบิกคิดค้นของเล่นนี้ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะขายหรือแข่งอะไรหรอกนะครับ แกแค่ต้องการจะใช้ในการสอนเรื่องโครงสร้างสามมิติให้กับนักเรียนในคลาส แต่พอแกหมุนๆไป อ้าว มันแก้ไม่ได้วะ ก็เลยกลายเป็นปริศนาในเมืองที่ท้าทายมากๆเลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของรูบิกนั่นเอง ต่อมาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือเราเรียกกันว่ายุค แปดสิบ นะครับ รูบิกเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแพร่หลายไปทั่วโลก ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นยุคทองของรูบิกเลยนะครับ ทุกบ้านต้องมีรูบิกติดไว้บนโต๊ะอย่างน้อยหนึ่งลูก และที่น่าทึ่งก็คือมันเริ่มมีการแข่งขันว่าใครเนี่ยแก้ได้เร็วกว่าไวกว่ากัน ซึ่งนำมาสู่การแข่งขันรูบิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งการแข่งขันนั้นก็ยังไม่ถือว่าเป็นทางการนะครับ จนมาในปี สองพันสาม กับการแข่งขันรูบิกระดับโลกครั้งแรกที่โตลอนโตประเทศแคนาดานะครับ นับตั้งแต่นั้นมาวงการ Speed Cubing ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว มีการจัดแข่งขันทั่วโลก มีสหพันธ์ World Cube Association มีประเภทการแข่งขันหลากหลาย มีทั้งแบบปิดตา แบบมือเดียว แบบใช้เท้า สมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันถูกยกเลิกไปบางส่วนแล้ว และที่น่าทึ่งคือผู้เข้าแข่งขันหลายคนอายุยังน้อยมาก บางคนอายุแค่ เจ็ดถึงแปด ขวบก็หมุนรูบิกได้เร็วกว่าผู้ใหญ่หลายเท่าเลยนะครับ จนในปัจจุบันรูบิกก็ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นอีกต่อไปครับ มันได้กลายเป็นกีฬาที่ฝึกสมาธิ ความเร็ว และกลยุทธ์ที่เชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกให้ประลองฝีมือกันด้วยลูกบาศก์ลูกเล็กๆ ลูกเดียวเท่านั้นครับ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าของเล่นจากห้องเรียนจะกลายเป็นเวทีกีฬาระดับโลกได้ขนาดนี้ ซึ่งนี่ก็คือประวัติคร่าวๆว่าทำไมรูบิกถึงกลายมาเป็นกีฬาได้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ